สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลงเลขดับลดต้นทุนร้อยสิบหน่วยบนค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ ก็ยังเดินดีอยู่นะคะ งวดวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ หลักร้อยได้ที่เลข 9 ค่ะ หวยออก 453 ค่ะ เลข 9 ก็ผ่านนะคะ หลัก 10 ค่ะ ได้ที่เลข 3 ค่ะ เลข 3 ก็ผ่านนะคะ หลักหน่วยได้ที่เลข 5 ค่ะ เลข 5 ก็ผ่านนะคะ 935 นะคะ สูตรนี้ยังเดินดีอยู่นะคะ งวดวันที่ 16 สิงหาคมค่ะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันค่ะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยได้ที่เลข 8 ค่ะ งวดนี้ หลักร้อยได้ที่เลข 8 ค่ะ หลัก 10 ได้ที่เลข 9 ค่ะ หลักหน่วยได้ที่เลข 0 ค่ะ ร้อยสิบหน่วย 890 ค่ะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันค่ะ ก่อนอื่นก็ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ